เผยนิสัยแท้จริงของนุ่น สุทธิรา และซุ่มทำสิ่งนี้มาเลยมาตลอดตั้งแต่ไม่ดัง มุมเลี้ยงอาหารเด็กๆก็ยังถูกมองว่าสร้างภาพ และเผยนิสัยแท้จริงของนุ่น สุทธิรา และซุ่มทำสิ่งนี้โดยมาตลอดตั้งแต่ยังไม่ดัง และต้องบอกเลยว่าเพิ่งผ่านมาช่วงในที่ขยันตัวทำอะไรก็ต้องในโหดกระแสโดยมาตลอดว่าเอ๊ะแชะไปเสียงเลี่ยนหาว่าขนาดที่สำหรับนุ่น สุทธิราและควงแมวดีๆ แต่ก็ยังแน่นอนว่าสาวเจ้าตัวนั้นก็โนสนโนแคร์เลยทีเดียวค่ะ เดินหน้าทำแต่อัปเดตภาพความสวยสดใสให้แฟนคลับได้ติดตามกันผ่านทางอินสตาแกรมและรวมถึงส่วนตัวอยู่ต่อเนื่องนั้น อย่างล่าสุดเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2566 นุ่น สุทธิรานั้นก็ได้ออกมาเผยโมเมนต์ที่ดีๆและซ่อนบุญที่ในการโพสต์และกับเธอนั้นก็ได้มีโอกาสไปเลี้ยงอาหารเด็กดีๆ และก็ยังดูเลี้ยงเด็กตั้ง เด็กกำพร้าบ้านยากจนเปไปในสายดูสวยๆหวานสุดแบบเรียบง่ายนั่นเอง พอเก็บแคปชั่นเท่านั้นแหละก็ดราม่าเอาไว้ว่าเอได้สร้างภาพหรือเปล่าแต่ทำกิจกรรมวัดแต่ร้อยรับและเราก็แบ่งปันให้คนที่ไม่ได้รับนั่นเองเราก็มีโอกาสเราก็มอบให้โอกาสนั้นให้คนที่ไม่มีนั้นจะไม่ทำไมละมากมาย แต่ได้มากมายแต่ความสุขท่ามกลางเหล่าแฟนคลับและเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและบางก็บอกว่ายังรักและพร้อมกับ support และสาวนุ่นอยู่เสมอเสมออย่างที่ครับรังกล่าวเช่นอะไรที่คิดว่าทำดีแล้วก็อย่าสายเลียวเวลาอธิบายกับคนที่ไม่เห็นค่าและมันก็สะท้อนจิตใจและเปล่าๆเป็นกำลังใจให้อย่าไปใส่ใจกับคนที่มาข้าวมากครับ ใช่เลยครับนุ่นก็ไม่เคยสร้างภาพและก็ไม่เหมือนแกง เพื่อนแก๊งที่เอาแต่หัวมาลงน้องมุมที่ให้ต้องเจ็บช้ำอะไรและร้องไห้ออกสื่อและสร้างภาพสุดเขาก็สุดจะทนหมดแล้วแต่คนสวยใจบุญอีกทำต่างก็สาธุด้วยนะจ๊ะ